นะครับ 3 ตุลา 2557 ครับ
คิดถึงจังเลยพี่ชายเจอน้องเซนตั้งนานอ่ะ
เออ
ถามอยู่เมื่อวานนี้ไม่เอาดอกไม้มาฝากด้วย
ดอกไม้มาฝาก
มาจากร้านเยี่ยวสาร
โอ้ยขอบคุณค่ะมันคืออะไรลูก
เหรอโอ้โหร้านเดียวกัน
มันมีสว่างมันมีไฟนะ
ไหน อ้าวทำไมไม่ติด
เพราะมัน
ฮะ
ก็สีแรงๆอ่ะจะมีไฟ
อ๋อ เหรอ
อ๋อ
ชอบจังเลยให้พี่บอยเลยใช่ไหม
ให้เลยใช่ไหม
หรือว่าให้ยืมดู
อันนี้นี่มันใส่
มีไฟแล้ว
โอ้ โอ้
ปากกามันเป็นปากกาด้วย
ให้พี่บอยกลับขอนแก่นนะให้งั้น
นั่งมาค่ะ
ได้
ให้เลยใช่ไหม
ให้เลยให้เลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเส้นซื้อใหม่
ไว้เขียนหนังสือ
ให้พี่พลอยไปเขียนหนังสือ
ได้ไหมมากอดก่อนมากอดกันเร็วไปเที่ยวด้วยกันนะวันนี้
ไป ไปเที่ยวพี่พลอยไป
ไปเที่ยวนะโอเค ไปเที่ยวด้วยกันวันนี้เมื่อวานก็รอเมื่อวานเราไปกินหมูกระทะมา
ว่าจะเอาเซนไปด้วยไปเล่นของเล่นแม่
ที่ตรงใหญ่อะ รอน้องเซนตั้งนาน
หาเซนไม่เจอเลยเซนไม่รู้อยู่ไหนว่าไปกับแม่อ้อไว้กันนะ
อยากเป็นว่าน้องเส้นจะขอหนังสือ
ไม่เลี้ยงข้าววันนี้ปะ
ไม่เอา
ที่มีเพลงด้วย
อืม